รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ จะขอ
พลังเพียร เกษียณไว ภูมิใจนัก ผลงานเด่นเป็นประจักษ์ สมศักดิ์ศรี ธำรงชาติศาสตร์กษัตริย์จำรัดมี จงรักภักดี ปลื้มชีวา พาชื่นบาน หัวหน้าส่วนราชการบรรหารดี แห่งเมืองศรีสะเกษวิเศษสถาน มุทิตา พาเชิดชู นักสู้งาน มาเนิ่นนานผ่านหลายปี เปรมปรีกัน หนึ่งนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม ยอดผู้นำช่ำชองงานสารสร้างสรรค์ น้ำใจดีคือพี่นุ่นคุณอนันต์ กรุงเทพมหานครท่านผูกพันใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดดัง งานจริงจัง พลังธรรมนำสุขใส ผู้หญิงเก่ง เคร่งระเบียบ เฉียบวินัย ศรีสะเกษเขตกว้างใหญ่ ไทยธานี
สมความรู้สึกมากมาย
นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม หรือพี่นุ่นของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ท่านเริ่มรับราชการเมื่อปี 2534 ในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ที่ทำการพัฒนาชุมชนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลังจากท่านเกษียณอายุราชการไปแล้ว พี่นุ่นบอกว่าจะขอเดินทางท่องเที่ยวให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะ
ทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ
2. พลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ งานบรรลุสุจริตธรรมนำสุขี ผู้บังคับการตำรวจภูธรทุกร้อนมี เพื่อน้องพี่ศรีสะเกษเปี่ยมเมตตา ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเพชรแห่งชาติ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ช่วยศาสนา พี่เคผู้เสียสละเพื่อประชา ทรงคุณค่าฟ้าสดใสเมืองไทยแลนด์
เป็นภาพดีๆ สิ่งเหล่านี้คือความ
ขอแนะนำพลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ หรือพี่เคของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ภูมิลำเนาเดิมของท่าน ท่านเป็นชาวอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พี่เคเริ่มรับราชการเมื่อปีพ.ศ. 2531 ในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม หลังจากการเกษียณอายุราชการ พี่เคบอกว่าท่านจะขอพักผ่อนอยู่บ้านค่ะ
สิ่งเหล่านี้
3. นายปรีดีสถิตชัยวัฒนา คือโยธาธิการทางนักวางแผน วางผังเมืองเฟื่องฟูงามตามแบบแปลน ศรีสะเกษเขตแคว้นแดนลำดวน กรุงเทพมหานครอมรใหญ่ ศิวิไลในสยามงามหอมหวน เพียรความรู้ชูวงวานงานเหมาะควร เลิศลักษณ์ล้วนชวนชื่นชมสมเกิดมา
ขอแนะนำนายปรีดีสถิตชัยวัฒนา หรือพี่ปรีดีของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ภูมิลำเนาของท่าน ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานครค่ะ
จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียง
4. นายกิติอัคฮาตปราดปรืองาน ผู้อำนวยการชาญฉลาดสมปรารถนา ศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์จัดการพา ผู้เก่งกล้าปรีชาชาญผลงานไกล จากดินดอนขอนแก่นแสนปรีดา วิสัยทัศน์พัฒนาพึ่งอาศัย คือพิติวิริยธรรมนำตั้งใจ ทุ่มเทให้เพื่อสังคมอุดมการณ์
อยู่ตรงนี้อีกคน
ขอแนะนำนายกิตติ อัคฮาดหรือพิติของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัย และบำรุงพันธุ์สัตว์ศรีสะเกษพิติมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านเริ่มรับราชการเมื่อปี 2535 ในตำแหน่งนักวิชาการ สัตวบาล 3 กองควบคุมสุขภาพสัตว์กรมปศุสัตว์ หลังจากการเกษียณอายุราชการพิติบอกว่า จะรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และทำสวนผลไม้ค่ะ
เธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความ
5. นายสวัสดิ์ฤทธิสิงห์ยิ่งเคารพ คือพี่กบนบศรัทธาเก่งกล้าหาญ ชาวอุบลราชธานีที่เชี่ยวชาญ คล่องชำนาญประสานรัฐสามัคคี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด หลักการชัดเก่งจัดการงานหน้าที่ ศรีสะเกษเมตการุณคุณความดี ทุ่มชีวีที่มุ่งมั่นขยันงาน
หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่น
ขอแนะนำนายสวัสดิ์ฤทธิสิงห์หรือพี่ปลัดกบของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษภูมิลำเนาของท่าน ท่านเป็นชาวอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ที่กอบเริ่มรับราชการเมื่อปีพศ 2531 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ สุขาภิบาลลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พี่ปลัดกบบอกกับพวกเราว่า หลังจากเกษียณอายุราชการ พี่แกจะเดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดูแลสุขภาพ และท่องเที่ยวพักผ่อนค่ะ
หากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี
6. นายธนเดชพระอารักษ์ เสียสละเกียรติประจักษ์สร้างหลักฐาน คือพี่อู๊ดพิสูจน์ค่ามาช้านาน หนึ่งตำนานจดจานดีเมืองศรีคน นายอำเภอเบญจลักษ์อัครกิจ ทุ่มฤดีสุดชีวิตประสิทธิผล ปกครองพาเมตตาจิตมิตรชุมชน ปลื้มกมลอดทนนักรักห่วงใย
โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด
ขอแนะนำนายธนเดชพระอารักษ์ หรือพี่อู๊ดของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งนายอำเภอเบญจลักษ์ภูมิลำเนาของท่าน ท่านเป็นชาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่อู๊ดเริ่มรับราชการเมื่อปีพศ 2531 ในตำแหน่งผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอ เจ้าพนักงานปกครอง 3 ที่ทำการอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พี่อู๊ดบอกกับพวกเราว่า หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว พี่อู๊ดจะขอพักผ่อนดูแลสุขภาพ และจะประกอบธุรกิจส่วนตัว และจะรับเป็นวิทยากรจิตอาสา เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนหมู่บ้านค่ะ
ได้ความสบายใจ
7. นางสาวพิชามน แซ่จึง รักคิดถึงตราตรึงจิตพิสมัย คุณประจักษ์พี่ตักเด่นเป็นหลักชัย ตำแหน่งใหญ่ในชีวาพาชื่นชม หัวหน้าสำนักงานเกษตรกร ประชุมสภานาดินดอนก้อนทองสม ทุเรียนชูภูเขาไฟให้นิยม ศรีสะเกษเขตอุดมบ่มเงินตรา
ขอแนะนำนางสาวพิชามน แซ่จึง หรือพี่ตั๊กของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ พี่ตั๊กเป็นชาวอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2535 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ครูปฏิบัติการสอน โรงเรียนบ้านกุดนาแก้ว จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากเกษียณอายุราชการ พี่ตั๊กบอกกับพวกเราว่าจะจัดทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อค่ะ
ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอย
8. นายสุเทพ สอนบุญทอง ว่องไวคล่อง ส่องแสงชัดสองหัตถา ผู้อำนวยการเขต 1 ที่พึ่งพา สำนักงานเขตการศึกษาพาเจริญ เก่งบรรหารการครองตนคนครองใจ แม่พิมพ์ไทยให้สำคัญสรรเสริญ เด็กเก่งดีมีคุณธรรมนำก้าวเดิน สู้เผชิญไม่เหินห่างสร้างชีวัน
ขอแนะนำนายสุเทพ สอนบุญทอง หรือพี่สุเทพของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 พี่สุเทพมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ พี่สุเทพเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2530 ในตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนแดง สำนักงานประถมศึกษาอำเภอบุรีรัมย์ หลังจากการเกษียณอายุราชการ พี่สุเทพบอกว่าจะขอดูแลครอบครัว ดำรงตน ดำเนินชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วไป พร้อมท่องเที่ยวทำบุญค่ะ
ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ
9. ดรรัชนีวรรณสันตวงศ์ สมประสงค์ระหงฟ้าพูดจาหวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาพาชื่นบาน ใหญ่โอรานศรีสะเกษวิเศษนำ เกิดอุบลราชธานีที่กล้าแกร่ง คือพี่แดงแบ่งปันสุขทุกเช้าค่ำ รู้แพ้รู้ชนะจะจดจำ เพื่อเตือนย้ำทำความดีมีอภัย
ทุกๆเรื่องราว
ขอแนะนำดรรัชนีวรรณสันตวงศ์หรือพี่แดงของน้องๆ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พี่แดงเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพศ 2537 ในตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านหนองกุงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากเกษียณอายุราชการ พี่แดงบอกกับพวกเราว่า จะขอพักผ่อนและช่วยสนับสนุนสมาคมกีฬาพัฒนาการกีฬาค่ะ
และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน
9. นักสู้ปูชนีที่ทรงค่า ข้าราชการผ่านเวลาฟ้าสดใส มุทิตาพาภาคเพียรเกษียณวัย สุดภูมิใจให้เปี่ยมสุขทุกท่านเทอญ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป